ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเป็นนักร้องอยู่สำหรับหนุ่มตูมตามยุทธนา
อืม
คือด้วยความอย่างนี้คุณผู้ชมขาไม่ใช่อะไร คือเล่นละครจนแฟนๆเนี่ยจำภาพไปแล้วว่าตูมตามเนี่ยเป็นนักแสดงเฮ้ยร้องเพลงได้ด้วยเหรอนี่เขาเดอะสตาร์นะจ๊ะ
เอ้า ใช่จ้า
คือจุดเริ่มต้นของหนุ่มตูมตามเนี่ยเขามาเดอะสตาร์ใช่ไหมล่ะทีเนี้ยเล่นละครจนห่างหายไปนานเลยค่ะทำเพลงก็หายไปล่าสุดก่อนบวชเจ้าตัวไปทัวร์เล่นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศ
อา อืม
แฟนคลับเนี่ยยังมารอหน้าเวทีแบบเพียบนะจ๊ะ
อืม
และหนุ่มตูมตามเล่าให้ฟังว่าเป็นภาพที่แบบโอ้ยตัวเองเนี่ยคิดถึงมากเลยคือแบบ
เนาะ
คือตัวเองก็เหมือนจะลืมไปแล้วเหมือนกันว่าเอ้ยเราก็เป็นนักร้องมาก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
นะฮะพอไปทัวร์คอนเสิร์ตเท่านั้นแหละ passion มันปลุกไฟกลับมาอีกครั้ง
อุ๊ยคนเยอะเนาะ
ใจมันสู้กลับไทยมาทำอะไรจ๊ะเขียนเพลง
มาทำไร นี่
เล่าให้ฟังด้วยว่าพอมันหายไปนานๆกลับมาเหมือนเป็นนักร้องน้องใหม่อยู่เหมือนกันค่ะแต่ใดๆก็แล้วแต่ไม่ท้อเร็วๆนี้ได้ฟังเพลงใหม่ของตูมตามยุทธนาแน่นอนจ้า
อืม
ไม่ได้ขึ้นเวทีที่เรียกว่าคนแบบคอนเสิร์ตจริงๆจังๆมานานมากอะไรเงี้ยครับเราไม่ได้ทำเพลงมานานเราไม่ได้เป็นอยู่ในฐานะแบบนักร้องปล่อยซิงเกิลอะไรแบบอัปเดตอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยนานๆครั้งอะไรเงี้ยเขาก็ยังรอเจอ inspire หลายอย่างนะไปเมืองนอกครั้งเดียวแบบว่ากลับมาแบบ
ต้องละ
กลับไปทำเพลงดีกว่าป่ะอะไรเงี้ยก็เลยแบบก็ได้เริ่มจริงฝากเนื้อฝากตัวสำหรับศิลปินคนนี้ด้วยครับนักร้องคนนี้ด้วยครับ
เอ็นดูนะฝากเนื้อฝากตัวนักร้องน้องใหม่
เป็นศิลปินแล้วก็เป็นศิลปินอีกทีหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมค่ะ